คะทางบกเคยเห็นตู้คอนเทนเนอร์ที่วิ่งอยู่ หรือว่ารถบรรทุกที่วิ่งพรมแดนมุกดาหารหนองคายไหมคะ
ผมมีเซิร์ฟวิ่งอยู่ครับ
โอเคนะคะเหล่านั้นนะคะคือทางพิธีการทางบกเมื่อกี้พิธีการทางเรือเนาะทางเรือทางน้ำมีอะไรอีกของเร่งด่วนของเร่งด่วน ทางอากาศนะคะทางอากาศแล้วมีอะไรอีกที่คิดว่าจะเป็นไปได้
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์มีอะไรอีกคะ พิธีการทางศุลกากรที่เราเคยคุ้นชิน บกน้ำอากาศไปแล้วไปรษณีย์ไปแล้ว
รถไฟ
รถไฟมีอะไรอีกอีกหนึ่ง เคยเห็นที่มาบตาพุดไหมสายท่อเต็มไปหมดเลยมาบตาพุด
เคย
ทางท่อนะคะทางสายนะคะสินค้าประเภทนั้นอย่างเช่นอะไร ก๊าซน้ำมันปิโตรเลียมไฟฟ้านะคะเห็นไหมคะเหล่านี้เป็นพิธีการทางศุลกากรทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นสินค้าของเรามีประเภทอะไรบ้างเหมาะกับสินค้าปิดเหมาะกับพิธีการประเภทไหนเราเป็นผู้ที่วันนี้มาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นดูก่อนในขั้นต้นนะคะเราเนี่ยกำลังจะสอบไปเป็นตัวแทนออกของเราเป็นเจ้าของกิจการอันไหนที่เหมาะที่ควรที่เราควรจะใช้กับพิธีการของเราอย่างเช่นของเน่าสดเสียง่ายแล้วเราไปเข้ากับทางเรือมันใช้เวลานานไหม นานโอ้โหแล้วเราไปเลือกทางเลือกนี้ให้กับเขามันเหมาะไหม
นานครับ
สิ่งเหล่านี้เราสามารถสกรีนได้ด้วยนะคะด้วยตัวเราเองตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะคะต่อนะคะ